จะยัดเยียดความเป็นหัวให้กับพระเจ้าตาเฮ้ยเฮ้ยเก่งเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นพระเจ้าตาโจรน่ะสิมันมาปนฆ่าฆ่าล่วงมันคงต้องการอะไรสักอย่างจากข้า จะยัดเยียดความเป็นห่วยให้กับพระเจ้าตาย่อยงเข้ามามาถืออาวุธเข้ามาด้วยต,วตีต้องเจอแบบนี้นดีนะว่าข้าแทคาหายตัวมันาซ้ายข้าหลบขวา,ามันฟาดขวาข้าหลบใช้ไอสุดท้ายมันเจิงเข้ามาข้าหายตัวแวนไปอยู่บนหลังคา,า,างดีนะ้ว่ามียานวิเศษฝันใช่ไหม โอ้ยหลงฟังตั้งนานแต่มันเหมือนจริงมากเลยนะนี่ยังเจ็บอยู่เลยเนี่ยไจรจ้าทานไปไหนเนี่ยสงสัยมันอาจจะไปวางแผนอยู่พระเจ้าตา<อ>ที่พระเจ้าตาเล่ามามันก็มีเหตุผลมไม่จริงมั้งอดี๋ดูคนที่ภายนอกนะเสียงแะไรนนไง<ม>เห็นไหม มันทำจนมือพี่การเลยเนี่ยดูดูดิลอาถามนิ้วไหมคะใช่หายไปแล้วนี่คิดจริรงหรือที่เป็นยาอ่อนปัดญาอ่อนว่าไงพี่โจลทานครับจะให้เอ็งมาดูลาดลา ที่จะปล้นเอ้อพระเจ้าตาแล้วทำไมเองไม่ส่งข่าวเข้าวะ